สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอกสารชิ้นหนึ่งที่เอ่อผมว่าน่าสนใจมากๆเลย ชื่อว่า Prompt Master Final ครับ
ค่ะ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆ คู่มือแนวทางในการใช้ prompt หรือว่าคำสั่งที่เราจะคุยกับ เอ ไอ นะครับ เพื่อช่วยออกแบบนวัตกรรมทางการศึกษา
อ๋อ ค่ะ
แล้วจุดที่น่าสนใจคือ เขาเน้นการใช้ข้อมูลจริงมาขับเคลื่อนเลย หรือที่เรียกว่า Data Driven
ค่ะ
โดยมีกรณีศึกษาที่เราจะคุยกันคือ โรงเรียนบ้านเชียงดาว มาให้เห็นภาพด้วย
อืม ค่ะ น่าสนใจค่ะ
ครับ ตัวโครงสร้างเอกสารเนี่ยเขาวางไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ มี ห้า ขั้นตอนหลักๆ
ค่ะ
ก็ไล่ตั้งแต่ทำความเข้าใจข้อมูลนักเรียนเลย ไปจนถึงขั้นตอนการออกแบบแล้วก็ประเมินผลนวัตกรรมนั้นๆ
อื
เป้าหมายใหญ่ที่เขาตั้งไว้ก็คือ
ม
การสร้างสิ่งที่เรียกว่า Individual Innovation Design Mastery
ค่ะ
หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คงประมาณว่า ความเชี่ยวชาญในการออกแบบนวัตกรรมที่มันตอบโจทย์เฉพาะบุคคลจริง
ใช่ค่ะ คือภารกิจที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ก็คือมาลองเจาะลึกไอ้ตัวกระบวนการ ห้า ขั้นตอนนี้ดู
ๆ ครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่า เออ การเอาข้อมูลนักเรียนนะคะ ทั้งที่เป็นคะแนน ทั้งที่เป็นพฤติกรรมเนี่ย มาบวกกับเอ่อพลังของ เอ ไอ
อืม
ผ่าน prompt ที่เราเอ่อออกแบบดีๆ แล้วเนี่ย มันจะช่วยสร้างวิธีเรียนรู้ใหม่ ๆ ที่มันแบบว่าตอบโจทย์เด็กแต่ละคนได้ยังไง
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนมุมมองการสอนแบบเดิมๆ ไปได้เยอะเลยนะคะ
น่าสนใจมากครับ เหมือนการเดินทางเลยนะฮะ เพื่อจะหาคำตอบว่าจะทำยังไงให้การสอนมันตอบโจทย์เด็ก ๆ ที่หลากหลายได้ดีขึ้น งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก้าวแรกขั้นตอนที่ หนึ่งทำความรู้จักข้อมูลหรือ source familiarization อ่าจุดประสงค์หลัก ๆ ของขั้นนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ขั้นแรกสุดเลยนะคะ เหมือนเราเตรียมวัตถุดิบทำอาหารเลยค่ะ คือต้องทำให้ เอ ไอ รู้จักแล้วก็เข้าใจข้อมูลที่เราจะป้อนให้เขาก่อน
ครับผม
ในกรณีศึกษานี้ก็คือข้อมูลจากโรงเรียนบ้านเชียงดาว ซึ่งเขามีข้อมูล สอง ส่วนหลักๆ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ส่วนแรกเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ก็คือคะแนนสอบค่ะ เป็นรายข้อเลย สิบ ข้อตอบถูกได้ หนึ่ง ตอบผิดได้ ศูนย์
อ๋อครับ ชัดเจนดี
ค่ะ ส่วนที่ สอง เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ อันนี้จะเป็นคำอธิบายพฤติกรรมของนักเรียนแต่ละคนในห้องเรียน
อืม พฤติกรรมที่สังเกตเห็น
ใช่ค่ะ ทีนี้ไอ้ตัว prompt หรือคำสั่งในขั้นตอนเนี้ย มันไม่ได้แค่บอกให้ เอ ไอ ไปอ่านข้อมูลเฉยๆนะคะ
ครับ
แต่มีการกำหนดบทบาทให้ เอ ไอ ด้วย คือให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลทางการศึกษา ที่ต้องสังเคราะห์ข้อมูล สอง แบบนี้เข้าด้วยกัน
อ๋อ ไม่ใช่แค่อ่าน แต่ต้องวิเคราะห์สังเคราะห์เลย
ใช่ค่ะ แล้วคำสั่งเนี่ยจะเน้นให้ เอ ไอ อธิบายโครงสร้างข้อมูลภาพรวมก่อน คือให้แยกแยะก่อนว่า อันไหนคือข้อมูลคะแนนนะ อันไหนคือข้อมูลพฤติกรรมนะ
ครับ
แทนที่จะแบบพรูดลงไปดูรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆทันที ลองนึกภาพเหมือนเราให้แผนที่คือข้อมูล ให้เข็มทิศคือบทบาท แล้วก็บอกภารกิจที่ชัดเจน
ครับ
ว่าเป้าหมายสุดท้ายคือการสร้างนวัตกรรมนะ เพื่อให้ เอ ไอ เริ่มต้นได้ถูกทาง มีเป้าหมายตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่ให้ เอ ไอ สรุปข้อมูลมาให้เรา แต่ตั้งธงไว้แต่แรกเลยว่า ข้อมูลชุดนี้ปลายทางคือการสร้างนวัตกรรมต่อยอด
ถูกต้องค่ะ
แล้วเอ่ออะไรคือหัวใจสำคัญหรือเคล็ดลับที่จะทำให้ขั้นตอนนี้มัน work ครับ มันต้องมีอะไรเป็นพิเศษไหม
อืม หัวใจสำคัญจริง ๆ มีอยู่ สอง อย่างค่ะ ที่ต้องไปด้วยกันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ครับ
อย่างแรกเลยนะคะ คือคุณภาพของข้อมูล อันนี้พื้นฐานมาก ๆ ข้อมูลที่เราใส่เข้าไปต้องดี ต้องถูกต้อง ครบถ้วน ชัดเจน เชื่อถือได้ เหมือนเรามีวัตถุดิบชั้นเลิศนะคะ
ครับ วัตถุดิบต้องดีก่อน
ใช่ค่ะ อย่างที่ สอง คือคุณภาพของคำสั่ง prompt ที่เราป้อนให้ เอ ไอ อันนี้เปรียบเหมือนสูตรอาหารชั้นยอดเลยค่ะ คำสั่งต้องชัดเจน ละเอียด
อืม
ต้องบอกบทบาท บอกเป้าหมายให้ เอ ไอ รู้ว่าต้องทำอะไร แล้วก็ต้องสอดคล้องกับข้อมูลที่เรามีด้วยนะคะ
ครับผม
ถ้าเรามี สอง อย่างนี้ควบคู่กันเนี่ย เอ ไอ ก็จะไม่ใช่เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลธรรมดา แต่จะเป็นเหมือนผู้ช่วยหรือ Co-pilot ที่ช่วยเราสร้างสรรค์นวัตกรรมได้ตั้งแต่ก้าวแรกเลยค่ะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนมีทั้งวัตถุดิบชั้นดี แล้วก็มีเชฟที่รู้ว่าจะเอาวัตถุดิบนั้นไปทำอะไรต่อ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอ เอ ไอ รู้จักข้อมูลแล้ว เข้าใจวัตถุดิบแล้ว ขั้นตอนต่อไปขั้นที่ สอง คือ วิเคราะห์ภาพรวมพื้นฐาน หรือ baseline analysis ขั้นตอนนี้เราจะเริ่มเห็นภาพรวมอะไรจากข้อมูลชุดนี้ครับ
ค่ะ หลังจากเข้าใจโครงสร้างข้อมูลในขั้นแรกแล้วนะคะ ขั้นนี้คือการสร้างภาพรวมแรกหรือ baseline ของห้องเรียนค่ะ prompt หรือคำสั่งเนี่ยจะสั่งให้ เอ ไอ ทำหลักๆ สอง อย่าง
ครับ
หนึ่ง คือคำนวณค่าเฉลี่ยรวมของคะแนนสอบทั้งห้อง หรือที่ทางสถิติอาจจะเรียกว่า x bar นะคะ
ครับ ค่าเฉลี่ย
เพื่อให้เห็นภาพรวมก่อนว่าผลสัมฤทธิ์ของห้องนี้โดยเฉลี่ยแล้วเป็นยังไง สอง คือให้ เอ ไอ สังเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมทั้งหมด แล้วดึงเอาแนวโน้มพฤติกรรมหลักที่น่าจะส่งผลต่อการเรียนรู้มากที่สุดออกมาสัก สาม อย่าง
อ๋อ ดึงพฤติกรรมเด่นๆ ออกมา
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะมีทั้งด้านบวกก็ได้ ด้านลบก็ได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยรวมมันบอกเราถึงผลลัพธ์หรือ what ว่าภาพรวมห้องเป็นยังไง คะแนนประมาณไหน
ครับ
แต่ไอแนวโน้มพฤติกรรม สาม อย่างที่ดึงออกมาเนี่ย มันช่วยส่องไฟไปที่สาเหตุ หรือ why ที่อาจจะอยู่เบื้องหลังผลลัพธ์นั้น
อ๋อ เชื่อมโยงผลกับเหตุ
ๆ ใช่ค่ะ การเชื่อมโยง what กับ why ตั้งแต่ขั้นตอนนี้ มันทำให้เราได้ฐานข้อมูลตั้งต้นที่มันลึกขึ้น ไม่ใช่แค่รู้ว่าอ้อคะแนนเฉลี่ยเท่านี้ แต่พอจะเริ่มเห็นเค้าลางว่า เอ๊ะ หรือว่าพฤติกรรมแบบนี้นะ ที่มันอาจจะเกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งข้อมูลแบบนี้จำเป็นมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการจะไปออกแบบนวัตกรรมในขั้นต่อไป ให้มันแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริง ๆ
ครับ
อาจจะเรียกว่าเป็นสมการไขความลับผู้เรียนแบบง่าย ๆ ก็ได้นะคะ
สมการไขความลับผู้เรียนยังไงครับ
คือข้อมูลเชิงปริมาณหรือคะแนนเนี่ยมันบอกว่าเกิดอะไรขึ้น the what
ครับ
แล้วก็เอามาบวกกับข้อมูลเชิงคุณภาพหรือพฤติกรรม ที่ช่วยอธิบายว่าทำไมถึงเกิดขึ้น the why
ครับผม
พอมันรวมกันปุ๊บมันก็จะเท่ากับความเข้าใจเชิงลึกเบื้องต้นเกี่ยวกับผู้เรียน เช่นสมมุติว่าคะแนนเฉลี่ยต่ำแล้วพฤติกรรมเด่นที่ เอ ไอ ดึงมาคือ นักเรียนส่วนใหญ่ไม่กล้าถาม หรือว่าขาดสมาธิบ่อย
อ๋อ ครับ
ๆ เราก็จะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้ว่า อ๋อ ที่คะแนนน้อยอาจจะเพราะไม่กล้าถามหรือไม่มีสมาธิหรือเปล่า มันช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่อาจจะเป็นรากของปัญหา ไม่ใช่แค่ตัวปัญหาที่เห็นผิวเผินนะคะ
หูการเชื่อมโยงอะไรกับทำไมนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
พอเราได้ภาพรวมเห็นเค้าลางของสาเหตุแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ สาม วิเคราะห์หาจุดเด่นพัฒนา หรือ strengths and weaknesses assessment อันนี้คือการเจาะลึกลงไปในรายละเอียดมากขึ้น ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ขั้นนี้คือการซูมเข้าไปดูใกล้ขึ้นอีกระดับหนึ่ง prompt จะสั่งให้ เอ ไอ ระบุมาชัดๆ เลยคือ จุดเด่นสูงสุด สอง ด้าน
ครับ
หมายถึงทักษะหรือเนื้อหาที่นักเรียนส่วนใหญ่ในห้องนี้ทำคะแนนได้ดี แล้วก็จุดที่ควรพัฒนาสูงสุด สอง ด้าน ก็คือส่วนที่คะแนนเฉลี่ยออกมาน้อยที่สุด
อืมอืมจุดแข็งจุดอ่อน
อ่อนอะไร
เอ้า และมีอะไรอีกครับ
คือ prompt มันสั่งต่อด้วยค่ะว่า ต้องอธิบายด้วยว่าพฤติกรรมอะไรที่สังเกตเห็นที่น่าจะส่งผลให้เกิดคะแนนแบบนั้นๆ ทั้งในส่วนที่เป็นจุดเด่น แล้วก็ในส่วนที่เป็นจุดด้อยเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือไม่ใช่แค่บอกว่าเก่งเรื่องนี้อ่อนเรื่องนั้น แต่ต้องพยายามหาความเชื่อมโยงให้เจอด้วยว่า พฤติกรรมแบบไหนที่อาจจะส่งผลให้เก่งเรื่องนั้น หรือพฤติกรรมแบบไหนที่อาจจะทำให้ยังอ่อนเรื่องนี้อยู่
ใช่เลยค่ะ การพยายามหาความเชื่อมโยงเชิงเหตุผลตรงนี้แหละค่ะ ที่มีคุณค่ามากๆในเชิงการออกแบบนวัตกรรม
ครับ มันช่วยยังไงครับ
มันช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราได้เลยนะคะ จากเดิมที่เราอาจจะโฟกัสแค่ว่าอ่อนตรงไหนก็ไปซ่อมจุดอ่อนตรงนั้น
ครับ
แต่มุมมองใหม่คือ เราสามารถใช้จุดเด่นเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาได้ด้วย สมมุติว่าเราวิเคราะห์เจอว่าเด็กๆ ส่วนใหญ่อ่อนเรื่องการคำนวณ อันนี้คือจุดอ่อน แต่เขามีจุดเด่นคือ มีความคิดสร้างสรรค์สูงมาก แล้วก็ทำงานกลุ่มได้ดีมาก
อืม
แทนที่เราจะไปติวเลขแบบเดิมๆ ซ้ำๆ ซึ่งอาจจะน่าเบื่อ เราอาจจะออกแบบกิจกรรมที่เป็นโครงงานคณิตศาสตร์ ที่เปิดโอกาสให้เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ทำงานเป็นกลุ่มเพื่อแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ แล้วนำเสนอออกมา
โอ้โห น่าสนใจมาก
ใช่ไหมคะ แบบนี้คือการเอาจุดแข็ง คือความคิดสร้างสรรค์แล้วกับการทำงานกลุ่ม มาช่วยพัฒนาจุดอ่อนคือการคำนวณ เป็นการสร้างการเรียนรู้จากสิ่งที่เด็กทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ
ครับทำให้การพัฒนามันดู มีพลังขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วขั้นตอนนี้มันทำให้เราเห็นภาพของสิ่งที่อาจจะเรียกว่าวงจรการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยข้อมูลได้ชัดเจนขึ้นด้วยนะคะ
วงจรการพัฒนา
ค่ะ คือมันเริ่มจากการที่เราต้องมีเครื่องมือวัดผลที่ดีก่อนใช่ไหมคะ เช่น ข้อสอบแบบสังเกต
ครับ
แล้วเราก็เก็บข้อมูลที่รอบด้านทั้งคะแนนและพฤติกรรม จากนั้นก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์ หาความเชื่อมโยง หาจุดเด่นจุดด้อย หาพฤติกรรมที่เป็นรากของปัญหา
ครับผม
แล้วก็นำผลวิเคราะห์ที่ได้ไปสู่การลงมือทำก็คือการออกแบบนวัตกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน และในขณะเดียวกันผลจากการวิเคราะห์ หรือผลจากการใช้นวัตกรรมเนี่ยก็อาจจะสะท้อนกลับมาให้เราปรับปรุงเครื่องมือวัดผลของเราให้ดีขึ้นด้วย
อ๋อ ครับ
แล้วมันก็จะวนกลับไปที่จุดเริ่มต้นใหม่ คือมีเครื่องมือที่ดีขึ้น เก็บข้อมูลรอบใหม่ วิเคราะห์ใหม่ พัฒนาใหม่ มันเป็นวงจรที่หมุนไปเรื่อยๆ เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ
เป็นวงจรที่ดูมีพลังมาก ๆ ครับทำให้เห็นภาพเลยว่าข้อมูลมันไม่ได้จบแค่การวิเคราะห์ แต่มันต้องนำไปสู่การลงมือทำจริง แล้วก็ปรับปรุงต่อยอดไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เอาละครับ เดินทางมาถึงขั้นตอนที่ สี่ แล้ว อันนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลย คือการออกแบบนวัตกรรม หรือ innovation design
ค่ะ
ขั้นตอนนี้คือการเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกที่เราได้วิเคราะห์มา ให้กลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือการนำเอาผลวิเคราะห์จากขั้นตอนที่ สาม นะคะ มาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ที่สุด จุดประสงค์หลักคือให้ เอ ไอ ซึ่งตอนนี้อาจจะทำหน้าที่เหมือนสถาปนิกการเรียนรู้หรือ Learning Architect
ครับ สถาปนิกเลย
ค่ะ ช่วยเราออกแบบแนวคิดนวัตกรรมการศึกษาที่ตอบโจทย์เฉพาะบุคคลขึ้นมาสัก สาม แนวคิด
อืมสามแนวคิด
ใช่ค่ะ โดยมีเป้าหมายหลักเลย คือแนวคิดเหล่านี้ต้องช่วยแก้ปัญหาในจุดที่ควรพัฒนา สอง ด้าน ที่เราเจอในขั้นที่ สาม
ครับ
และถ้าเป็นไปได้ ก็ควรจะดึงเอาจุดเด่นของนักเรียนมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของกลไกในนวัตกรรมนั้นด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ คือให้ เอ ไอ ช่วยร่างแบบมาให้เลย สาม แบบ
ประมาณนั้นค่ะ เป็นแนวคิดตั้งต้น
และในแต่ละแนวคิดที่ เอ ไอ เสนอมาเนี่ยครับ มันต้องมีรายละเอียดอะไรประกอบบ้างครับ
ค่ะ ตัว prompt หรือคำสั่งเนี่ยจะกำหนดให้ระบุรายละเอียดหลักๆ สาม ส่วนค่ะ
ครับ
ส่วนแรกคือ องค์ประกอบหลักของนวัตกรรม คือบอกว่านวัตกรรมนี้คืออะไร หน้าตาเป็นยังไง เช่นอาจจะเป็นเกมการ์ดเพื่อฝึกคำศัพท์ หรือเป็นโปรเจกต์สืบสวนสอบสวนทางวิทยาศาสตร์ หรือเป็นบทบาทสมมุติเพื่อฝึกการสื่อสารอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ชัดเจนดี
ส่วนที่ สอง คือขั้นตอนการนำไปใช้ อธิบายสั้นๆว่า ถ้าครูจะเอาไปใช้ในห้องเรียนจริง ๆ เนี่ย จะมีขั้นตอนหลักๆ ยังไงบ้าง สัก สามถึงสี่ ขั้นตอนย่อๆ
ครับผม
และส่วนที่ สาม คือ ตัวชี้วัดความสำเร็จเบื้องต้น คือเราจะเริ่มเห็นสัญญาณอะไร ที่บอกว่านวัตกรรมเนี้ยมันเริ่มได้ผลแล้ว เช่น สังเกตว่านักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมมากขึ้น กล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น หรือทำแบบฝึกหัดหลังใช้ได้คะแนนดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ มีองค์ประกอบ มีขั้นตอน แล้วก็มีวิธีดูผลเบื้องต้น
ใช่ค่ะ ครบเลย สิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในขั้นตอนนี้คือ มันเป็นการยกระดับบทบาทของผู้ใช้งาน เอ ไอ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักการศึกษา
ครับ ยกระดับยังไงครับ
จากเดิมที่เราอาจจะเป็นแค่ผู้รับข้อมูลหรือผู้ใช้งาน เอ ไอ ทั่วไป ตอนนี้เรากลายเป็นเหมือนผู้ร่วมสร้างสรรค์ หรือสถาปนิกการศึกษาอย่างที่บอกไปค่ะ
อืม
เราใช้ข้อมูลเชิงลึกที่เราวิเคราะห์มาเป็นเหมือนพิมพ์เขียว
อืม
แล้วเราก็ทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อสร้างนวัตกรรมที่มีโครงสร้างชัดเจนขึ้นมา คือมีอะไร what ทำอย่างไร how และจะวัดผลเบื้องต้นอย่างไร
Measure
ค่ะ นี่คือการเปลี่ยนจากการวิเคราะห์ มาสู่การสร้างสรรค์ที่มันเริ่มจับต้องได้จริง แล้วก็มีการวางแผนเรื่องการวัดผลไว้ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ฟังดูเป็นการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้การมีแนวคิดดีๆ สาม อันออกมาเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่พอนะครับ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่า นวัตกรรมที่เราออกแบบหรือ เอ ไอ ช่วยออกแบบมาเนี่ย มันจะสามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็เกิดผลจริง ๆ ในบริบทของโรงเรียนหรือห้องเรียนนั้นๆ มันมีหลักการอะไรที่เราต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ จากการสังเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะ ก็พอจะสรุปออกมาได้เป็น สาม เสาหลักสู่การนำนวัตกรรมไปใช้ให้เกิดผลจริงค่ะ
สาม เสาหลัก
ค่ะ นึกภาพเหมือนเก้าอี้สามขานะคะ ต้องมีครบทั้ง สาม ขา มันถึงจะตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคง นวัตกรรมถึงจะยืนอยู่ได้แล้วก็เกิดผลจริง
ครับ มีอะไรบ้างครับ สาม เสานี้
ค่ะ เสาที่ หนึ่ง คือรากฐานข้อมูลที่มั่นคง solid foundation อันนี้ก็ย้อนกลับไปที่ข้อมูลตั้งต้นเลยค่ะ คือข้อมูลที่นำมาใช้ออกแบบเนี่ยต้องถูกต้องเชื่อถือได้ มาจากบริบทจริง ต้องเข้าใจทั้งตัวผู้เรียนและสภาพแวดล้อมของเขาจริง
ครับ ข้อมูลต้องแน่น
ๆ ใช่ค่ะ เสาที่ สอง คือการออกแบบที่เหมาะสมและตรงจุด contextualized design นวัตกรรมที่ออกแบบมาต้องตอบโจทย์ปัญหาที่เราเจอจริง ๆ ต้องเหมาะสมกับวัย ความสามารถ และทัพทรัพยากรที่เรามีอยู่ด้วย
อืม สมเหตุสมผล
แล้วก็ควรจะใช้ประโยชน์จากจุดเด่นของผู้เรียนเข้ามาช่วยด้วยอย่างที่คุยกันไป
ครับ
และเสาที่ สาม เสาสุดท้ายคือ แผนการปฏิบัติและวงจรการพัฒนา strategic implementation คือต้องมีขั้นตอนการนำไปใช้ที่ชัดเจน ต้องวัดผลได้ และที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องมีกลไกในการเก็บ feedback
อ๋อ feedback
ค่ะ เพื่อนำข้อมูลป้อนกลับนั้น มาปรับปรุงตัวนวัตกรรม หรือปรับปรุงวิธีการสอนของเราต่อไปเรื่อย ๆ ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วก็จบไป
ครับผม
ถ้าเรามีครบทั้ง สาม เสานี้ คือข้อมูลดี ออกแบบตรงจุด แล้วก็มีแผนปฏิบัติพร้อมปรับปรุงเนี่ย โอกาสที่นวัตกรรมนั้นจะเกิดผลจริง แล้วก็ยั่งยืนก็จะมีสูงขึ้นมากเลยค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ สาม เสาหลัก ข้อมูลดี ออกแบบตรงจุด มีแผนปฏิบัติพร้อมปรับปรุง เอาละครับ เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายจริง ๆ แล้ว ขั้นตอนที่ ห้า ประเมินและวางแผนปรับปรุง หรือ evaluation and iteration planning
ค่ะ
หลังจากเราได้แนวคิดนวัตกรรม สาม แบบจากขั้นที่ สี่ มาแล้ว ขั้นนี้คือการมองไปข้างหน้า เพื่อให้มันยั่งยืนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือการคิดต่อยอดจากแนวคิดนวัตกรรมทั้ง สาม อันนั้น prompt หรือคำสั่งเนี่ยจะสั่งให้ เอ ไอ ซึ่งตอนนี้อาจจะเปรียบได้กับที่ปรึกษาด้านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ช่วยเราวิเคราะห์ในเชิงกลยุทธ์ต่ออีก สาม อย่างค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือประเมินความเป็นไปได้ หรือ feasibility assessments ของแต่ละแนวคิด ให้ เอ ไอ ช่วยดูว่า เออ แนวคิดไหนที่มันน่าจะทำได้จริงมากที่สุดในบริบทห้องเรียนนั้นๆ มีความเสี่ยงอะไรบ้าง มีโอกาสสำเร็จแค่ไหน
อ๋อ ดูความน่าจะเป็น
ใช่ค่ะ อย่างที่ สอง คือกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จ หรือ เค พี ไอ formulations สำหรับแนวคิดที่ดูแล้วมีความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ย ให้ เอ ไอ ช่วยร่าง Key Performance Indicators หรือ เค พี ไอ ซึ่งก็คือตัวชี้วัดหลักๆ ที่ชัดเจนสักสองสามข้อ
ครับ
ที่เราจะใช้ในการวัดผลจริง ๆ ในภาคเรียนถัดไปเลย โดย เค พี ไอ นี้ควรจะเชื่อมโยงทั้งผลลัพธ์เชิงปริมาณ เช่น คะแนนสอบที่น่าจะดีขึ้น กับผลลัพธ์เชิงคุณภาพ เช่น พฤติกรรมที่คาดบอกว่าจะเปลี่ยนไป
ครับ วัดทั้งเลขทั้งพฤติกรรม
ใช่ค่ะ และอย่างที่ สาม คือ วางแผนการปรับปรุงหรือ iteration plan ให้ เอ ไอ ช่วยเสนอแนวทางในการเก็บข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback แบบง่ายๆ ที่ครูทำได้จริง เช่น อาจจะใช้การสังเกตพฤติกรรม หรือใช้ exit ticket ถามความรู้สึกนักเรียนสั้นๆ หลังเรียน หรือมีการสอบย่อยเป็นระยะระยะ
ครับ
เพื่อรวบรวมข้อมูลเหล่านี้นำมาใช้ปรับปรุงนวัตกรรมในรอบถัดไป หรือรอบต่อๆไปค่ะ
อืม มีประเมินความเป็นไปได้ ตั้ง เค พี ไอ แล้วก็วางแผนเก็บ feedback เพื่อปรับปรุง
ใช่ค่ะ ครบวงจรเลย ความสำคัญของขั้นตอนนี้ก็คือ มันทำให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันครบวงจรจริง ๆ แล้วก็เปลี่ยนบทบาทของเราจากการเป็นแค่นักออกแบบนวัตกรรม ไปสู่การเป็นนักกลยุทธ์ทางการศึกษา
นักกลยุทธ์
ค่ะ คือคนที่คิดถึงการนำไปใช้จริง การวัดผล แล้วก็การพัฒนาต่อยอดในระยะยาวด้วย การที่เราต้องคิดถึงความเป็นไปได้ การตั้ง เค พี ไอ และการวางแผนปรับปรุงหรือ iteration เนี่ย มันคือการวางรากฐานให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจริง ๆ ไม่ใช่แค่สร้างนวัตกรรมขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วก็จบไปค่ะ
ครับผมเข้าใจเลยครับ ทีนี้ถ้ามองในมุมของการประเมินผล โดยเฉพาะเลยนะครับ มีหลักการอะไรที่เราควรจะยึดไว้ไหมครับ เพื่อให้การประเมินนั้นมันนำไปสู่การพัฒนาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ประเมินเพื่อตัดสินผลอย่างเดียว
ค่ะ มีแนวคิดหลักที่น่าสนใจมาก ๆ เรียกว่า การประเมินผลเพื่อการพัฒนา assessment for learning ค่ะ
ครับ การประเมินเพื่อพัฒนา
ค่ะ ซึ่งมองว่าการประเมินที่ดีเนี่ยควรจะมีองค์ประกอบสำคัญ สาม ส่วน ไล่ตั้งแต่ฐานรากไปถึงยอดเลยนะคะ
ครับผม
หนึ่ง. ฐานคือคุณภาพของเครื่องมือและข้อมูล The What อันนี้สำคัญมาก เครื่องมือที่เราใช้เก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบ แบบสังเกต ต้องมีคุณภาพดี เชื่อถือได้ เที่ยงตรง ข้อมูลที่ได้มาก็ต้องถูกต้องด้วย
ครับ พื้นฐานต้องดี
ใช่ค่ะ สอง. แกนกลางคือวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม The How คือเราไม่ควรวัดผลนักเรียนด้วยวิธีเดียวซ้ำๆ ควรจะมีความหลากหลาย เช่น ใช้ทั้งการสังเกต ดูแฟ้มสะสมงาน การทดสอบหรือโปรเจกต์ แล้วก็ต้องเลือกวิธีการที่มันเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด แล้วก็เหมาะสมกับผู้เรียนด้วยค่ะ
อืม ไม่ใช่วัดแบบเดียว
ค่ะ และ สาม. ยอดซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลย คือเป้าหมายเพื่อการพัฒนา The Why การประเมินเนี่ยเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่เพื่อตัดสินว่าใครเก่ง ใครไม่เก่งหรือให้เกรดอย่างเดียว
ครับ
แต่เพื่อหาข้อมูลมาใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอน การประเมินจึงต้องมีเป้าหมายหรือ เค พี ไอ ที่ชัดเจน เพื่อที่เราจะนำผลการประเมินนั้น ไปใช้พัฒนาผู้เรียนต่อ ไปแก้ไขจุดที่ต้องปรับปรุง แล้วก็ไปส่งเสริมจุดเด่นของเขาให้ดียิ่งขึ้น
ครับผม
เมื่อเรามีครบทั้ง สาม ส่วนนี้ คือเครื่องมือดี วิธีการหลากหลาย และเป้าหมายเพื่อการพัฒนา การประเมินผลก็จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริงค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ พอได้สำรวจครบทั้ง ห้า ขั้นตอนของ Prompt Master แล้วเนี่ย มันทำให้เห็นภาพรวมของกระบวนการที่เอ่อเป็นระบบมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่การทำความเข้าใจข้อมูลนักเรียนอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ทั้งตัวเลข ทั้งพฤติกรรม แล้วก็นำข้อมูลนั้นมาผสานกับความสามารถของ เอ ไอ ผ่านการออกแบบ prompt ที่ดีที่เราคุยกัน
ค่ะ
จนกระทั่งมันเกิดเป็นแนวคิดนวัตกรรมที่พยายามจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนแต่ละคนให้ได้ หรือที่เอกสารเรียกว่า Individual Innovation Design Mastery นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ มันคือการเดินทางที่เป็นลำดับขั้นตอนจริง ๆ นะคะ จากการเข้าใจข้อมูลพื้นฐานก่อน แล้วก็ไปสู่การวิเคราะห์เพื่อหาจุดแข็งจุดอ่อน จากนั้นก็ออกแบบโซลูชันหรือนวัตกรรมที่มันตรงจุดจริง ๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการวางแผนว่าจะวัดผลยังไง จะปรับปรุงต่อไปยังไง
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือวงจรของการพัฒนาที่ไม่น่าจะมีวันสิ้นสุดนะคะ เพื่อยกระดับการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ ค่ะ
เป็นแนวทางที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากจริง ๆ ครับ ทิ้งท้ายวันนี้ผมก็อยากชวนลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้ากระบวนการแบบ Prompt Master ที่เราคุยกันวันนี้ ถูกนำไปปรับใช้ในวงกว้างมากขึ้นจริง ๆ เนี่ย บทบาทของครูและนักการศึกษาจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
และเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เนี่ย มันจะเข้ามาช่วยปลดล็อกศักยภาพที่อาจจะยังซ่อนอยู่ในตัวผู้เรียนแต่ละคน ได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคตสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ